สวัสดีค่ะ Hello, my name is การศินีสว่างวงศ์ You can call me ใบบุญ I am ten years old. I study in ประถม five at บ้านสำราญ School. เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงการศินีสว่างวงศ์ ชั้นป ห้า โรงเรียนบ้านสำราญ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มายืนอยู่ ณ ที่นี้เพื่อกล่าวสุนทรพจน์สดุดี พระมหากษัตริย์ไทย ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนปวงชนชาวไทย พระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรที่แผ่ไพศาล ปกเกล้าปกกระหม่อมอาณาประชาราษฎร์ให้อยู่เย็นเป็นสุขเสมอมา ตลอดระยะเวลาอันยาวนานในประวัติศาสตร์ชาติไทย พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกาย พระสติปัญญา และพระราชหฤทัยในการพัฒนาและดูแลบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคง ดังจะเห็นได้จากพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ที่ทรงสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกร ไม่ว่าจะเป็นด้านการปกครอง การศึกษา การสาธารณสุข การเกษตร หรือแม้แต่การดำรงไว้ซึ่งศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแห่งวิริยะอุตสาหะ ความเสียสละ ความเมตตาธรรม เราได้ประจักษ์ถึงพระอัจฉริยภาพ และสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระองค์ท่าน ที่ทรงริเริ่มโครงการอันเป็นประโยชน์มากมาย อาทิ โครงการอันเนื่องจากพระราชดำริต่างๆ ที่ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกภูมิภาคของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการน้ำ การพัฒนาอาชีพ การส่งเสริมคุณภาพชีวิต ทำให้คนไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน พระมหากษัตริย์ไทยมิได้เป็นเพียงประมุขของประเทศชาติ แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจ ความผูกพัน ความสามัคคีของคนในชาติ ในยามที่ประเทศชาติประสบวิกฤตการณ์ หรือเมื่อเผชิญกับความท้าทายต่างๆ และพระองค์ทรงเป็นหลักชัยที่มั่นคง เป็นดวงประทีปส่องทางให้ปวงชนชาวไทย ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงด้วยความเข้มแข็งและมีสติ พระองค์ทรงเป็นผู้ประสานรอยร้าว สร้างความเข้าใจ และนำพาประเทศชาติก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง บนรากฐานของความรัก ความสามัคคี และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พระบรมราโชวาท และพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน ล้วนเป็นเครื่องเตือนใจ และในเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้แก่เหล่าพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ซึ่งสะท้อนถึงพระปรีชาสามารถในการมองเห็นและเข้าใจถึงปัญหาของประชาชนอย่างลึกซึ้ง และทรงชี้แนะแนวทางการแก้ไขได้อย่างแยบยล ดังนั้นการสดุดีพระมหากษัตริย์ไทย จึงมิใช่เป็นเพียงการกล่าวถ้อยคำอันสวยหรู แต่ยังเป็นการแสดงออกซึ่งความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันประมาณมิได้ และเป็นการยืนยันความจงรักภักดีที่เราชาวไทยมีต่อพระองค์ท่านอย่างสุดหัวใจ ขอให้เราทุกคน การน้อมรับแนวทางพระราชดำรัส ริและพระบรมราโชวาทของพระองค์ สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย อันเป็นที่รักยิ่งของเราให้สถิตเสถียรคู่ชาติไทยตลอดไป ขอขอบคุณค่ะ